ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม EAFC ยี่สิบสี่ และเกมมือถืออื่นๆอีกเช่น fcmobile เอ็น บี เอ ราคาถูกกว่าเติมเองโคตรเยอะ ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ Over Top Up ไปโชคดีครับ สี่ จี จัดไปครับ จัดไป สี่ จี เยสเคเฮีย ล็อกโกกับนีโก้วิลเลียมครับไอ้เหี้ย สภาพไอ้เหี้ย จัดไปครับมอนเซอร์ซิกจัดไปครับ เอ้ยเฮียได้บูโน่ว่ะเอ้ย rate ดีครับไอ้เฮีย rate ดี เฮ้ยเฮีย rate ดีครับ rate ดีไอ้สัตว์ เฮ้ย rate ดีครับไอ้เฮียของครับจัดไปครับเต่าขนองกระจาย เต่าขนองกระจาย โอเค ไอ้สันโชแต่ก็ไม่แย่มากนะสำหรับแพ็คส้นตีนส้นตีนแบบนี้ครับ เล่นยังไงให้เก่งเดียวก็ต้องฝึกเยอะๆครับ จัดไปครับลิงจัดไป ลิง เออ ทำไมตัวกูมันเขียว จัดไปครับอุ่นดาบจัดไป จัดไป เออ คุมบักกี่เฮียขอบคุณครับอุตตาดายาซึมิจัดไปครับ ยาซึมิ เออล็อกโกเฮียนักเลงอีกแล้วครับเฮียครับ ล็อกโกนักเลงผมครับขอโชคดีครับ น้องโอ๊ต เอ้ยเฮียได้วิเวียนกับเดลคาสติโยเออขอบคุณครับ จัดไปครับธนวัฒน์จัดไปอารมณ์เจาะใส่ชาโดว์ครับ เอ้ยเฮียได้สโซบอสไลน์ จัดไปครับเคนซับจัดไป เอาหน่อยเว้ย เคนซับ เออ ดุนเอสที จัดไปครับบอสจัดไป เอ้ยเฮียได้ลบตัดชีกว่ะ ไอ้ก็โอเคนะ ลบตัดชีกครับไอ้เฮีย หรือมึงจะเอาลาเลียอเล็กซานดรีเฮีย ก็ต้องลบตัดชีกปะวะ เฮีย ลบตัดชีกครับไอ้เฮีย นี่ตัวสองแสนนะเฮีย จัดไปครับเชดด้าจัดไป เยสไอ้เฮียได้กุยละสีเออ อะไรเต็มไปหมดเลยวะเนี่ยจัดไป จัดไปครับสายฟ้า เออ ขอบคุณครับเออขอบคุณครับ จัดไปครับ จี เอ็กซ์ เอ็ม จัดไป เออหาซาคาเลียเฮียขอบคุณครับสภาพ เอ้ยเฮียได้วิจิซึกโดลทีเฮียเอ้ย ไอตัวนี้มันเป็น Objective ไม่ใช่เหรอไอวิกซึกโดลทีเนี่ยเฮียใช่ปะวะขอบคุณครับไปครับเก็บไว้คุมทีมเหรอ เยสได้โจนาธานตะเฮียขอบคุณครับ โจนาธานตะเฮียนะครับอันนี้ของปอร์เช่ครับไป เยสไอเฮียได้ซากะเฮียขอบคุณ มิดกลับมาแล้ววะ เยสได้ป่าจออ่ะเฮ้ยป่าจอแพงนะเว้ย ไอ้เฮียป่าจอแพงนะเว้ย เฮีย ป่าจอว่ะไอ้เฮีย มาครับอันนี้ของโอบามาจัดไปครับ โอบามา เยสเอ้ยวาดี้เหรอ ปิกเต็ปฟินเนสช็อตเอ้ยเฮียวาดี้มันแพงปะวะ เยส เยสได้มูเซียล่ามาเตโอแล้วก็โลล่ากาลาโดครับไอ้เหี้ยขอบคุณครับ จัดไปครับเจลิงจัดไป เยสไอ้เหี้ยได้โบนุชี่เลดดีครับเลดดีเฮียขอบคุณครับ เอ้ยเฮียได้เปเป้ปอประมุกว่ะเฮีย เปเป้เฮียขอบคุณครับเปเป้เฮียอย่างเอาขอบคุณครับมาครับมาบาร์กเต๋าจัดไปครับจัดไป ไปโชคดีครับบาร์กเต๋า เฮ้ยเฮียเก้าสิบสามตัว หน่อยเว้ย เย้เฮียได้ดรีเยอร์เฮียขอบคุณครับดรีเยอร์ขอบคุณครับไอ้เหี้ยสภาพไปครับโฮริซานิ โฮริซานิ เย้ได้กานาโชว่ะเลดดีครับเลดดีเฮีย ได้ตัวสองแสนจากแพ็คแปดหมื่นเลดดีอยู่ครับเลดดีอยู่ ตาจะบอดไอ้เหี้ยจัดไปครับ ลีลีเฟ่เหรอวะทำไมมันขึ้นเป็น R จุดๆๆวะจัดไปครับ เย้ได้เซเลมยูซาเลมไอ้เหี้ยขอบคุณครับ ซิโร่ ซี เอ็ม ไหวครับไหว บูตาครับ เอ้าไอ้เหี้ยมาอีกทีแม่งเปิดแล้วได้ล็อกโกจัดไปครับไอ้เหี้ย ขอบคุณครับ ไอ้เหี้ยมาแบบวาร์ปจัดไปล็อกโกโหไอ้เหี้ย มึงกูรู้สึกว่ามันสว่างกว่าเดิมอีกวะเนี่ยเอามึงเปิดสักที มันจะสว่างเหี้ยอะไรขนาดนั้นเอาเปิดไป เหี้ยนั่งเล่นใส่แว่นกันแดดปะเนี่ยเอา เอาเปิด เปิดสักที ไอ้เหี้ยอย่างน้อยได้ซันโชกับโคเบลครับไอ้เหี้ยขอบคุณครับ ไอ้สัส มันจ้าซะเหลือเกิน ไอ้ แม่งนั่งใส่แว่นกันแดดเล่นไปเลยไอ้เหี้ย ใส่แว่นดำนั่นเอง จะสว่างเหี้ยอะไรขนาดนั้นครับ
อย่าลืมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันคนละหนึ่งไลค์ ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ แล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผมสามทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า